ครับ มากับ สองพ่อลูกนะครับ มื้อนี้มีเมนูกักตุนไว้ เมนูอะไรตามชมนะครับ นี่ครับ หมูคอนโด
มันเป็นแบบใดหมูคอนโดนี่
นี่ครับ มีสามชั้นนะครับ ตากแห้งตากแดดอิหยังได้หมดครับนี่ นี่ครับ
ข้อดีของมันมีหยังแหน่วิธีการใส่คอนโด
ก็ใส่ตากปลาตากหมูได้หมดครับ
ข้อดีของมันคือแมงวันบ่ตอมแม่นบ่เขาเฮ็ดแบบนี้ครับ
แม่นครับ นี่ครับ นี่
คิดว่าสิได้กินโดนปานใดครับนี่ครับสามชั้นนี่ครับ
ก็ชั้นละเดือนละครับ
ปาโธ่ แถมเรายังมีผักสวนครัวไปพอได้อยู่ได้กินช่วง เศรษฐกิจ แบบแย่ๆแบบนี้นะครับ มาเบิ่งครับ ผมมาเบิ่ง ครับนี่ครับผักบัว ต้นหอมกับสั่งผลเลยครับสั่งมาจากเมืองเลยเพิ่นครับหอมเมืองเลยนะครับ
เลยครับ
โอเคครับมื้อนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามชมต่อไปนะครับ เดี๋ยวครับ ลืมกดกระดิ่งครับ